วันนี้จะพาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทานง่ายๆกันนะคะทำลูกส้มค่ะ ตัดริบบิ้นที่ความยาว 17 นิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็ พับให้เป็นฐาน4นะคะ ให้ริบบิ้นขัดกันเหมือนที่นุ้ยทำแบบนี้เลยนะคะ จะได้ไม่หลุดออกจากกัน เมื่อได้ฐาน4เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มฐาน8ค่ะ เมื่อได้ฐาน8แล้วกดให้เป็นรอยให้แน่นเลยนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มที่ลูกส้มกันแล้วนะคะ ยกริบบิ้นขึ้นมา1เส้นก่อนนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ แล้วก็เส้นด้านขวาทับ ขวามาทับอีกจนครบ4เส้น เมื่อได้4เส้นแล้ว เส้นด้านล่างสุดให้วางลง แล้วก็ยกเส้นถัดไปขึ้น วางลง ยกขึ้นนะคะ วางลง ยกขึ้น วางลงจนเหลือในมือ3เส้นนะคะ เส้นแรกเราจะสอดช่องแรกนะคะ แล้วก็เส้นที่2สอดจากช่องแรกผ่านไปช่องที่2เส้นที่3ก็สอดจากช่องแรกนะคะ แล้วก็ลอดผ่านไปออกช่องที่3ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ เดี๋ยวริบบิ้นจะพับนะคะ แล้วก็พลิกด้าน จับขึ้นมา1เส้น อ้อมไป3เส้นนะคะ วางลง หยิบขึ้นมา แล้วก็ ข้ามไป3เส้น แบบนี้นะคะทำจนเหลือริบบิ้นอยู่3เส้นนะคะ เมื่อริบบิ้นเหลือ3เส้น หยิบเส้นแรกมานะคะ สอดเข้าช่องแรกก่อนค่ะ แล้ว ริบบิ้นที่2ก็สอดจากช่องแรก ผ่านออกไปช่องที่2ริบบิ้นชิ้นเส้นที่3สอดผ่านช่องแรกทะลุไปช่องที่3ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บริบบิ้นกันนะคะ โดยสอดริบบิ้นตามแนวเลยนะคะ มันจะข้ามไปประมาณ3ช่องค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เมื่อทำครบทั้ง8เส้นแล้ว ต่อไปก็จะมาตัดส่วนที่เกินออกนะคะ เราก็ตัดส่วนที่เกินออก ส่วนใบของส้มนะคะ นุ้ยอาจจะตัดปลายให้แหลมนิดนึงเพื่อที่จะตอนเสียบปักใบลงไปมันจะได้ปักลงไปง่ายๆนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้ไม้ช่วยก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวนุ้ยเลือกใช้ตัดให้ปลายแหลมนะคะ แล้วก็ ทิ่มลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้ส้มแล้วนะคะ สามารถใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ